อะไรยาย เที่ยวงานไทยมันอยู่ฝั่งนู้น คนเดินเยอะมาก แดงแล้ว stop คนเยอะแถวเนี้ย เข้าหรือเปล่า
เข้าอยู่ ได้อยู่ตรงนี้เลย ไว้ละ
นั่นอยู่ไหน ใช่ชาไข่มุก ไหนมันใช่ที่ไหนมันเบียร์ ใช่ ชาไข่มุกอ่ะร้านชาไข่มุกอยู่ไหนวะ อันนี้มันเป็นนี่มันเป็นเบียร์เนี่ยมันมีร้านชาไข่มุก ชาไข่มุกอ่ะ
ไปซื้อตรงไหนล่ะเราต้องไปเดินหาตามร้าน
มันมีมันมี เดินไปก่อน กูจะเอาชาไข่มุกไม่กินเบียร์ตอนเนี้ย
ได้
เดี๋ยวดูร้านก่อนนู่นมันมีร้าน
ไปพายุว่าไปกินชาไข่มุกยายก็เอาก่อน มึงไปยืนรอ
นั่นน่ะร้านนั้นร้านนั้นนั่นน่ะนี่ไง คนเยอะมากดอก เขาขายดิ แล้วมันจะกินอะไร
กูไม่กินแต่กูจะกินเอง นี่ไงนี่ถ้าเป็นโดน
งั้นเดี๋ยวค่อยกินก็ได้ไป
รีบสั่งสั่งแล้วก็รอละมันจะหมดก่อน
มึงจะกิน มันไม่หมดหรอกเขาเตรียมมาเยอะ คนมันเยอะยายไปหาอะไรกินกันไป คนมันเยอะเจ้าไม่เห็นหรอเขายืนเรียงแถวอยู่นี่ เข้าแถวอยู่น่ะเต็มหมด ขายดีแท้ มึงจะกินอะไร
กูไม่รู้กูก็ดูก่อนกูเห็นอะไรกู
อันนี้มันเป็นผัดไทย
อ๋อไม่สั่งเหรอ
เขามีป้ายติดมึงไม่เห็นบอก
มีผัดไทยมีอะไรนะ
ผัดไทยเนี่ย
อันนี้ขนมหวานเยอะแยะ
ส้มตำผัดไทยมีโคราช เนี่ย
ดูก่อนนี้ล่ะ
คนเยอะมาก
มีแค่หมูแค่ไก่
แคบหมูลูกชิ้น ถ้าขายผักเขาขายผักข้างนอกนู่น ตรงนู้นนะเขาขายผัก
ปลาร้ามันอร่อย
อันนี้มันเป็นของกิน สปริงโร นี่หมูปิ้ง อันนี้ไก่ย่างสปริงโรลอะไรก็ไม่รู้
ไก่ย่างส้มตำ
นู่นยายเขาขายผักฝั่งนู้น
นี่นะมันเด็กมานั่ง
คนเยอะมองอะไรก็ไม่เห็นเว้ย
เป็นอะไรเป็นเดียว
หนูเอาของเขามาหนูเลยไม่กล้าจอดไว้เดี๋ยวเดี๋ยวหนูกลัวของเขาหาย
ไปบุหรี่ให้หมัวแหละ เซเว่นเนี่ยเซเว่น
ยิ้มเข้ามาเหรอ
เผื่อว่ามันรวมไปเลย ก็ไม่เป็นไรปนๆเขาทานได้หมด
มีแต่ติดเมื่อกี้อันวะ
สูกูเห็นมาขายสูจะตีมาหน่อยแล้วก็มีเจ็ดสิบนั่นกูเห็นใช้กล้องง่ายดอก นี่เป็นหน่อยเดียว กูเห็นกล้องละห้าสิบดอก
ได้แล้วแม่
กูเห็นกล้องละห้าสิบดอกกูสิเห็นคนคน
ไม่รู้อร่อยไหม เหมือนไม่มีกะทิ
กูเห็นนามันคนคนนานาเขา
เหมือนไม่มีกะทิใช่ไหม มาแค่นี้แหละมาให้มาเห็นคนแล้วก็เลี้ยวใจละกลับบ้านแล้วคือรถไฟหรือรถเมล์ รถเมล์กับรถเมล์อ่ะกลับบ้านแล้ว คนเยอะเกินปวดหัว สรุปแล้วไม่ได้อะไรสักอย่างค่ะ เพื่อนสาวมันเดินเร็ว <laughs> กูเพิ่งตอกบัตรเมื่อกี้นี่ยังมาไม่ถึงชั่วโมงเลยช่วงกลับบ้านแล้ว อีดอก กว่ามันจะเลี้ยวได้ ยายอุ๊ดอ่ะ ไปกลับบ้านแล้วค่ะ
บ่ได้ดอกลูก
แม่นอยู่ดอก
แต่กี้ว่าท่าน
เจอยาย
อยู่นี่มันสบายแล้ว
ชั่วเขาชั่วเขาชั่วมือนี่ว่าบ่ไหวเมื่อยอ่อนแรง
นั่นแหละ อยู่คนเดียวใช่ไหม
อายุผู้เดียวแต่ว่ามีผัวผัวใจ
เอ้ย
อยู่คนเดียวแหละสบายดียาย
ตายตะโดดแล้วผู้ใหญ่
นึกว่ามีเพื่อนมาอยู่ด้วย
บ่บ่บ่บ้านห้องเดียวไหมล่ะ
ว่า
ก็ทุกครั้ง
เจ้ายังอยู่บ้านเก่าอยู่บ่ยาย
เมื่อนั้นพ่ออีสปีหน้าพ่อพอ
นี่
สปีน่าใคร
พี่สบีนาไงแม่สบีนา
อ๋ออ๋อ yes
หอม
พร้อมนางเป็นมะเร็งตัว
นั่นละมันเป็นมะเร็งนะพร้อม
จ้า
กับข้าวเขาทำที่นี่มันไม่อร่อยอ่ะ
พร้อม
ไอ้นี่เขามาจากร้านไง
ยาย อันเนี้ยมันอันเนี้ยได้
ไอ้นี่เขาทำมาจากร้านเลยเพราะว่า
เหรอ
ร้านมันอยู่ไอ้ตรงข้างโรงพยาบาลวิทย์อะ
ขายอะไรเนี่ยนี่อะไร
อ๋อ
อืม
มันมีขายมีปีกไก่มียำ
ไม่ ซื้อขนมครกไปถ้วยนึงเมื่อกี้มันไม่อร่อยเลยอ่ะ
ยำส้มตำยำอะไร
แต่มันขายดีฝรั่งเขาฝรั่งมันอร่อยทุกอย่างเลยเนาะเพราะฝรั่งมันไม่รู้
รู้ไม่เอา อืม
แต่อีไทยมันรู้รสชาติแล้วมันก็ไม่อร่อย
ไอ้พรมันซื้อปีกไก่ให้แล้วก็ขนมจีน
อืม
กล่องนึง ไอ้ที่เคยเลี้ยงมันไว้ไง
<coughs> หนูบ่เห็นเจ้า
อืมอืม
ที่มาส่งขึ้นรถ
หนูไม่เห็นยายหนูเพิ่งเห็นยายเมื่อกี้นี่แหละตอนที่ขึ้นรถเมล์
นานแล้วนะ
ไม่หนูเพิ่งมาเมื่อกี้ไม่ถึงสิบนาทีกลับบ้านแล้วคนเยอะปวดหัวร้อนด้วย
ไอ้
ก็ไม่รู้จะซื้ออะไร
กูเอาตังค์ไปไว้นะ
ตั้งอะไรมึง
ตั้งกูนะกูไปไว้แล้ว
ก็เมื่อกี้มึงให้ยายจ่อยไป
กูให้ยายจะสองร้อยเอง
ไม่เป็นไรรับซ้ำสิ
อีกสองร้อยเมื่อกี้นะในกระเป๋าหรือเปล่า
ไอ้หนูรับซ้ำมากทีเดียวนี้
ไม่ล่ำทำเท่าไหร่ดอกยายไม่ล่ำไม่ล่ำไม่ล่ำล่ำดอกจะให้ยายเขาเนี่ยหลาน
เอาไปหาแม่
เออคิดถึง
โดนๆยาย
อย่า
คิดถึงตลอดแต่ว่าไม่รู้อยู่
ยา
ไม่ได้ไปหาเฉยๆ
อยู่เป็นอยู่ดีมีแห้ง
บางทีปั่นจักรยานผ่านตรงนั้นก็คิดถึงยายอูเด้
ต่างพูด
ไอ้นกมันก็บ่มาหาเจ้าเลยบ่
เคยมา
ไทย
ไอ้นก
บอก
มันก็บ่มาเลยสิโอ้อีกบ่มันไม่เฮ็ดเวียกมันเนาะยายเนาะ
บอบอ ต่างคนต่างอยู่ไป
เออ
ว่าได้ไปหาผู้ใดเราพาเดี๋ยวนี้ตัดขาดหมด
ก็ดีไปอย่างนะยายมันเงียบสงบดีเนาะ
สบาย
สบายดี
ก็ต้องไปวุ่นวาย
นั่นล่ะหนูก็มีนี่แหละไม่ไปหาใครเลยเจอเมื่อกี้เนี่ย
จะ ห้ามบดลูกเด้
จักเขาเป็นอะไรไม่เป็นไรไม่ได้ถามเขาหรอก
เป็นบทลูกมันเป็นมะเร็งเนี่ย
เออได้ยินยายหงาว่าสั่นละ พี่เพนก็เป็นอัมพฤกษ์
เออ
ไม่เป็นมันก็เป็นมะเร็งเหมือนกัน
มะเร็งเหมือนกันหรออัมพฤกษ์ด้วยอัมพฤกษ์อัมพาต ก็เป็นมะเร็ง
เออไปไม่ได้เลยเลย
นะแกจะกลับบ้านเลยอีกสองเดือนนี้โทมัสไปส่ง อีตึกไปส่ง
อ๋อ
รัฐบาลก็ส่งกลับบ้านไหม
ขายบัตรขาวถ้าเป็นมะเร็งเนี่ยได้เงินแสนหนึ่งนะ
ได้ยายนาเขาก็กลับบ้านเมืองไทยไปแล้วเขาได้เงินได้เงินตลอดชีวิตเลย
ถ้าไอ้เงินน่ะตลอดชีวิตมันได้กินอยู่แล้ว
ได้เงินก้อนไปด้วย
แต่เงินก้อนก็ประมาณแสนกว่า
แสนกว่าสองแสนปีนี้แสนหนึ่งปีหน้าอีกแสนหนึ่ง
อ้าวเขาให้เขาให้ขนาดนั้นเลยเหรอ
เขาให้เขาไม่ให้ทีเดียว เขาไม่ให้ทีเดียวนะเขาให้สองแสนห้า
ไม่ปกติมันจ่ายหกหมื่นนะลูก
เขาให้สองแสนห้าอีตึกบอก อืม
แกไปลงที่ไหน
ลงเลยไปอีกคุณวัว
เลยไปอีก
อะไรใครลงอะไรยังไง
เราลงบ้าน
หนูเหรอไม่ได้หอย
นี่ไม่ใช่เหรอป้ายนี้ไม่ใช่เหรอบ้านของแม่
ทำไมป้ายหน้า
ยายไม่ใช่อันนี้ยกว่ายหน้าหนู
แม่น้ำ
ป้ายหน้าฉันไปลงป้ายหน้าแต่ป้ายนี้ มันเดินตรงข้ามบ้านไง
อืมรู้รู้ ข้างหลังเตี๋ย
จ้าลงข้าง